ภัตตาคารร้างใจกลางเมืองสุราษฎร์ ฝากกดติดตามแล้วไปรับชมกันครับ ในอดีตที่นี่เป็นภัตตาคารสุดหรู โดยด้านหน้ามีผับชื่อดัง มีชั้นใต้ดินเป็นคาราโอเกะลับ โซนนั้นถือเป็นย่านสถานบันเทิงของวัยรุ่นสุราษฎร์สุดรุ่งเรืองในอดีต ในคืนวันหนึ่ง ได้มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง ในขณะที่งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนาน สถานีตำรวจภูธรพุนพินก็ได้รับแจ้งจากผู้กองสมชาญว่าให้เตรียมกระจายข่าว เพราะกำลังจะเกิดข่าวใหญ่ขึ้นเร็วๆนี้ พนักงานวิทยุต่างก็มึนงงกับสิ่งที่ผู้กองสมชาญแจ้งเข้ามา จนมาถึงช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มงานเลี้ยงกำลังจะต้องเลิกรา ได้มีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกคนร่วมกันสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียง และระหว่างช่วงที่ร้องเพลงสรรเสริญใกล้จบ ก็ได้มีเสียงปืนดังสนั่น สายตาทุกคู่สอดสายหาที่มาของเสียง บางคนก็หมอบลงกับพื้น ท่านรองผู้การภาค8ในขณะนั้น ทรุดฮวบลงกับพื้นน้ำสีแดงไหลนอง